เติมเงินถูกต้องร้าน Elastic Shop นะครับ รับเติมทุกเกมในประเทศไทยนะครับ สามารถเข้ามาดูที่แฟนเพจเกมต่างๆ ได้นะครับ ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย 8 ปี ไม่มีการ refund แต่อย่างใดนะครับ ถูกกว่าเติมเองรวดเร็ว วันนี้มีขอนำเสนอ UgPhone เปิดบน iCloud นะครับ สามารถช่วยให้เพื่อนๆฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้ว่าปิดมือถือไปแล้ว ปิดคอมปิดเน็ตไปแล้ว ตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่ดีนะครับ เริ่มต้นราคา 10 บาทเท่านั้นเอง ตัวแพ็กเกจแนะนำผมอยากให้เพื่อนๆลองใช้ MVP นะครับ เพราะว่าราคาจะแพงกว่าแพ็กเกจเริ่มแค่ 1 เท่า แต่ว่าสเปคสูงกว่าถึง 3 เท่านะครับ โหลด UG ใต้คลิปเลยครับ สวัสดีครับมี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่กันใน Crystal of atlan นะครับ วันนี้มารีวิวอาชีพนะครับ Blademaiden เอ้ย Blademaiden นะครับ แล้วก็อีกอาชีพหนึ่งก็คือ มีขอเรียกเวอร์จิลแล้วกันดาบเวทมนต์นะครับ ก็เดี๋ยวขออนุญาตมาบอกแต่ละอาชีพที่หมีเล่นเลยแล้วกันนะครับ อันนี้แบบเคยทำไกด์มาตอนแรกๆ แต่ตอนนี้เป็น end game เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเรามาพูดถึงอะไรก่อนดีเอาของใส่ก่อนเลยแล้วกันนะครับเซต50 กับ 55 ไม่จำเป็นต้องใส่เป็นเซตก็ได้ เดี๋ยวค่อยไปทำ60 ทีเดียวเลยครับ แต่ว่าให้เราเน้นเป็นสายฟ้ากับ attack นะครับ เดี๋ยวเราดูตรงนี้ก่อนดีกว่า status จะเข้าใจง่ายนะครับ status เน้นอะไรบ้าง อ่ะ เดี๋ยวก่อนจะดู status เพื่อนๆต้องดูตรงนี้ก่อนครับ ดู skill เลื่อนลงมาครับ skill เราใช้เห็นไหมไฟฟ้ากับกายภาพ นั่นหมายความว่าอาชีพเราเน้นที่ธาตุไฟฟ้ากับกายภาพ เพื่อนๆเน้นแค่โฟกัสแค่2ค่านี้แหละครับ อ่ะ เสร็จแล้วเราก็ไปทำของใส่ status ของเรานะครับ เดี๋ยวลองมาดูในส่วน status นะครับ status ต่างๆของตัวละครเราก็คือ พลังปัญญามันคือสายเวทไม่เกี่ยวกับเราครับ ว่องไวอันนี้ติดคีแล้วก็เป็นในส่วนจิตวิญญาณไม่เกี่ยวกับเรา อันนี้อัตราเวทต้องเป็นร่างกายนะครับ เพราะฉะนั้นค่า status ที่เราต้องเน้นจริงๆอ่ะก็จะมีอยู่แค่ประมาณ 4 ค่าเท่านั้นนะครับ มีค่าอะไรบ้าง อ้าว อัตรา critical กายภาพมี 62 อันนี้ทำไปเลยครับ เอาสัก 80 แล้วก็ที่เหลือก็เป็น damage critical ความเร็วโจมตีก็ได้ใช้ครับ แล้วก็อีกค่านึงที่ควรต้องโฟกัสเลยก็คือไฟฟ้าครับ ตีบวก status ไฟฟ้าเอาให้ 100 แค่นี้ก็โหดมากแล้วครับ ที่เหลือไปเอาค่าพลังให้หมดครับ โจมตีกายภาพแค่นี้ก็แรงปีดแล้ว เน้นอย่างเดียวคือคีแล้วก็ damage critical นะครับ ประมาณนี้ เรามาในส่วน skill นะครับ skill อันนี้หมีเล่นตามนี้นะ แต่ว่าอะไรแต่ความถนัดเพื่อนๆเลยแต่หมีถนัดแบบนี้นะครับ เพื่อนๆสามารถเอา skill เล่นตามได้เลยเดี๋ยวหมีขออนุญาตไป combo ให้ดูเนาะ อาชีพนี้ข้อดีก็คือเราตีหนึ่งทีตัว ของ stand เรามันก็จะตีตามด้วยนะครับ เพราะฉะนั้น damage เราค่อนข้างตึงนะครับ อันนี้หมีไปยิงบอสอะไรมันก็ตายหมดเลยอ่ะอันนี้ขอ combo ของหมีที่หมีเล่นนะ คนอื่นหมีไม่รู้อะ คือ 60 เนี่ยมันจะมีแปลงร่างประสาน เวลาแปลงร่างเสร็จแล้วเนี่ยถ้ามันจะรี cooldown ให้ใหม่ เพราะฉะนั้นเวลาเล่นเราอาจจะ ใช้ skill ตัวธรรมดาไปก่อนให้เสร็จให้ครบครับแล้วก็ไปเปลี่ยนร่างพอผสมร่างเสร็จแล้วใช้ท่าหมดเสร็จกลับมาแล้วก็ใช้ต่อได้เลยอะไรอย่างเงี้ยนะอันนี้แล้วแต่คนแล้วแต่คนเล่นนะบางคนอาจจะกดแปลงร่างเลยก็ได้นะครับ วิธีเล่นหมีจะปล่อย skill 4ก่อนเลยเอาบูคิกนะครับ2ลูกเสร็จแล้วก็กดสลับมา3เนี่ยไฟฟ้าช็อตครับอย่าลืมกดเพิ่ม damage ด้วยนะครับอันนี้แปลงนี้เสร็จแล้วก็ กด skill 1 2ทีครับแค่นี้เสร็จแล้ว หลังจากที่เรากดเสร็จแล้วทำไงครับก็กดใช้ท่าไม้ตายจังหวะเลยครับนี่พอเรากดผสานพลังเสร็จแล้วเห็นว่าถ้า skill เราจะลด cooldown กลับมาเลยครับมีเล่นในมือถือ lag นิดนึงนะขออภัยนะครับเสร็จแล้วเรากด3 2 1ตีเรียงไปเลยก็ได้ครับอันนี้แต่แล้วแต่คนชอบนะคนบางคนอาจจะไม่ได้แบบเน้น combo แบบนี้ก็ได้ เนี่ยเราก็ตีแป๊บเดียวครับเห็นไหมท่ามันก็กลับมาเร็วเราก็ตีไปเรื่อยๆเลยครับ เอาบุคิกขึ้นเอา10เท่า นะดอกละ200,000แรงมากครับคือหมีว่าอาชีพนี้มันเป็นอาชีพที่แบบเก่ง PVE มาก PVP อาจจะไม่เก่งแต่ว่า PVE นี่แบบ damage ล้นมากครับเห็นไหมพอกลับมาเสร็จ cooldown เราก็จะกลับมาแล้วก็กด skill รัวไปเลยครับใส่ไปเลย นะเวลาเราปล่อย skill มันก็จะขึ้นเต่า2ลูกนะครับใช้ skill อะไร stand เราทำตามหมดเลยนี่คือข้อดีนะครับ อ่ะจบเรียบร้อยแล้ว ถ้าสังเกตคือ cooldown เราค่อนข้างน้อยครับใช้ skill วนได้แทบตลอดเลยนี่คือข้อดีของอาชีพBlademaiden นะครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนอีกอาชีพหนึ่งนะของใส่นี่หมีบอกเรียบร้อยแล้วแต่ว่ามีอยู่นิดนึงครับเดี๋ยวขออนุญาตบอกนิดนึง หมีอาจจะต้องรีบพูดนิดนึงงานหมีเยอะครับงานเกมอื่นหมีรอค้างมาอยู่เนี่ยหมีต้องรีบทำให้เสร็จนะครับต้องขออภัยถ้าเกิดแบบเพื่อนบางคนอาจจะบอกหมีรีบพูดนิดนึงนะ ต่อไปในส่วนการใส่เซตนะครับช่วง50 55ใส่เซตอะไรไปก็ได้ไม่ต้องตรงเซตก็ได้ครับแต่ว่าตอน55ของ top ของหมากรุกเนี่ยอันนี้ต้องตรงเซตแต่ว่าอาวุธจะมี drop แล้วเราสามารถทำเป็น end game ได้ มันก็จะบวกเห็นไหมครับนี่โจมตีกายภาพเห็นไหมครับโจมตีธาตุมันบอกว่าบวกโจมตีธาตุที่ status สูงสุดของเราก็คือถ้าไฟฟ้าเราเยอะมันก็บวกตรงนั้นเยอะแค่นั้นเองครับ ต่อไปเป็นส่วนเซตใส่นะครับอันนี้ต้องเลือกนะอันนี้ได้จากการผ่านหมากรุก48แล้วก็เก็บ magic เทียมนะครับเสร็จแล้วทำเซตบนเพราะว่าเซตบนเนี่ยมันจะช่วยนี่บวกโจมตีธาตุครับเห็นไหม นี่ เมื่อสร้าง damage น้ำแข็งไฟหรือว่าจะเป็นไฟฟ้าเห็นไหมครับ ให้ศัตรู1ตัวความถี่สูงจะครบ10เลยก็คือบวก damage ให้แต่ว่าบางคนอาจจะไปใส่เซตกลางที่บวกโจมตีกายภาพแบบเน้นๆก็ได้นี่แล้วแต่แต่หมีว่าเซตบนดีกว่าก็ทำทุกชิ้นครับแค่นี้จบแล้วแต่ถ้าเกิดเป็นเซต55กับ55หมีแนะนำว่าให้ใส่แค่ของทองให้ครบก็พอครับไม่ต้องไปเน้นเป็นเซตมากอันนี้แล้วแต่เพื่อนๆนะแต่ถ้าเน้นเซตได้มันก็เก่งเร็ว วงจรก็ไม่มีอะไรเลยครับเน้นไฟฟ้า แต่ว่าให้เน้นทำไอ้พวกไอ้นี่ก่อนเห็นไหมชิ้นที่ใส่ข้อมือนะครับกับข้างล่างมันจะบวกธาตุต่างๆเห็นไหมให้เพื่อนๆเลือกธาตุไฟฟ้าครับ เสร็จแล้วก็ไปทำ op ต่างๆ ให้ออกเป็นไฟฟ้าได้มากที่สุดเห็นไหม 1.5 อันนี้มี 3.6 ถ้าจะเอาดีสุดเลยก็คือทำค่าไฟฟ้า 5 บวกขึ้นไปครับทำทุกชิ้นแค่นี้ก็แรงมากแล้ว แล้วก็เน้นอัตรา critical และโจมตีกายภาพจบ end game เรียบร้อย เสร็จแล้วก็ไปรอทำของ 60 จบเรียบร้อยสำหรับอาชีพ Blademaiden นะครับ อันนี้แล้วแต่คน combo เนาะจะ combo แบบนี้ก็ได้ หรือว่าจะ combo ที่เพื่อนๆถนัดแล้วแต่เล่นเลยแล้วแต่ชอบอ่ะเดี๋ยวมีขออนุญาตไปเวอร์จิลนะครับ มันชื่ออะไรนะ Magiblade ป่ะ เมกาเบดอะไรสักอย่างเนี่ย แต่หมีชอบพูดเรียกเวอร์จิลมันเท่ดี เนี่ยหมียังแต่งตัวแบบเวอร์จิลเลย <laughs> อันนี้บอกเลยนะ อาชีพนี้สู้อาชีพตะกี้ไม่ได้นะ Blademaiden ไม่ได้นะครับ cooldown มันนานมากแต่ว่าเราอันนี้หมีพูดถึงนะ ความเท่อะไรกินขาดเลยครับ มันคือเวอร์จิลเลยทุก skill too slow I need more power พอดีหมีเป็นแฟนคลับเวอร์จิลนะ <laughs> Devil May Cry แต่ชอบดันเต้มากกว่าแหละ เดี๋ยวเรามาดูในส่วน skill ของเวอร์จิลก่อนเลยแล้วกันนะครับ ขอเรียกเวอร์จิลดันเท่ดีเห็นนะ ให้เน้นที่เจาะเกาะกลางครับ แล้วก็เรามาดูข้างล่างเห็นป่ะ มันไม่ได้โจมตีกายภาพ มันเน้นคือ damage เวทครับ เพราะนั้น status ของเจ้าสายนี้ของเวอร์จิลต้องมีอะไรบ้างใช่ไหมครับ ถ้าเป็นหมีนะ เน้นอะไรครับ ปัญญา เพราะว่าสายเราเน้นเวทถูกไหมแล้วก็จิตวิญญาณ พลังกับว่องไวตัดไปเลยครับ ไม่เกี่ยวกับเรา เน้นแค่ปัญญากับจิตวิญญาณครับ แล้วก็เน้นที่อะไรบ้างนี่ ของเราส่วนใหญ่มันเน้นเจาะเกาะ เราก็หา op ที่เจาะเกาะนะครับ แต่หลักๆ คือให้เราทำอัตรา critical เวทต้องเวทนะ ตัวนี้มันใช้เวทไม่ใช่กายภาพนะครับ อัตรา critical เวทตรงนี้ต้องทำให้ได้สัก 80 ขึ้นไปเลยครับ แล้วก็ damage critical อันนี้ใช้ร่วมกันได้ทั้งกายภาพแล้วก็เวทมนต์นะครับ เสร็จแล้วไปทำค่าเจาะเกาะเยอะๆ แค่นี้จบแล้ว แล้วก็โจมตีเวทเยอะๆธาตุไม่ต้องไปทำก็ได้ เพราะว่าตัวของเขาไม่ได้บอกมีการตีธาตุเลยนะครับ เนี่ยนะไม่มีธาตุเลยครับ ไม่มีธาตุทุก skill ที่ดูเนี่ย มันมีแต่ super armor ข้างบนขออภัยนะครับ เนี่ยมันมีแต่เนี่ยร่างกายปานกลางแก่งกล้านะครับ สุดอย่างสุดคือเนี่ยทุกอย่างเลยเป็นเกี่ยวกับการเจาะเกาะหมดเลยครับ แล้วก็เป็นในส่วนเวทมนต์อย่างเดียว อาชีพ Magiblade ขอเรียกเวอร์จิลเท่ว่ะ คือหมีเล่นนี่หมีชอบมากกว่าอีกตัวหนึ่งแต่ damage สู้ไม่ได้ครับนี่ต้องยอมรับนะครับ อุปกรณ์การใส่ของเขาก็ อันนี้ก็เหมือนกันเลยอะเซต50กับ55ไม่ต้องไปใส่ตรงเซตเลยครับ เพราะสุดท้ายก็ต้องไปทำหมากรุกกันทุกคนอยู่แล้ว ก็ใส่ตามมีตามเกิดไปแต่ว่าเน้นให้มันใส่ของทอง เพราะว่ามันจะได้บวกต้านทานเวทถูกปะอ่ะต่อไปเป็นในส่วนวงจรครับ เราก็เน้นแต่ปัญญาเลยครับ เน้นแต่ปัญญากับ status ที่เกี่ยวกับเวทนะครับธาตุไม่ต้องเน้นอัตรา critical เวท แค่นี้ครับ จบแล้ว ขอแรงๆ ขอพลังเวทเยอะๆ อัตราคีสัก80อัตราคีต้องเวทนะ ต้อง80ขึ้นไปนะครับ skill หมีเล่นยังไงหมีเล่นตามนี้นะ อันนี้แล้วแต่คนเนาะอันนี้อยู่ที่ความถนัดเลยไม่มีผิดถูกครับ ชอบอะไรเราก็เล่นอย่างนั้นไปแค่นี้ครับจบแล้ว อ่ะเดี๋ยวมีขออนุญาตไปรีวิวการเล่นของหมีนะ แต่ว่ากดในมือถืออาจจะแบบไม่เป๊ะสักนิดอาจจะมีหลุดโผล่มาเพราะ lag นะต้อง หมีบอกเลยนะ ถ้าใครชอบดาบนะครับ ชอบการ combo หมีว่าโอ้โหอาชีพนี้คือแบบ คือหมีเล่นแล้วหมีสนุกที่สุดในเวลาทุกอาชีพที่หมีเล่นอะแต่เรื่องเก่งไหมก็Magiblade ไม่ได้อยู่ใน tier S นะ แต่มันเก่ง คือท่าเธอมันคือเวอร์จิลเลยครับ มันสนุกมากเลย เอาก็เข้ามาเลยได้เลยเอลลี่ เดี๋ยวจัดให้นี่เอลลี่ไอ้นี่หรือเปล่าวะ เอาไป my needs more power นี่ครับ เอาไปก่อนเลยครับข้าต้องการพลังนี่ไงสับเข้าให้เอลลี่นี่ครับ ฟันเข้าให้ครับ เออทูซู slow เข้าไป เออเอลลี่เอาเหรอนี่ไงว้าฟันนี่ครับเอ้ยโอ้โหตอนนี้ เจอท่าว้าฟันของข้าหน่อยย้ายนี่ครับ ฟันตัดอากาศเข้าไป นี่ว้าฟันป๊บป๊บนี่โอ้โห ความเท่นี่คือบอกเลยครับ500ล้านเลย ถ้าใครชอบเวอร์จิลต้องเล่น คือแบบต้องบอกว่าทุกท่าของอาชีพนี้แม่ง มันก๊อปเวอร์จิลมาเลย มันเหมือนเวอร์จิลทุกท่าเลยอะท่าว้าฟันท่ายิงดาบ เออ แล้วก็ท่าที่แบบ ที่มันฟันแบบ EI อ่ะ เออ แล้วก็ฟันเป็นขึ้นดาบดังวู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 โอ้โห มันมาก บอกเลยใครเป็นสาวกเวอร์จิลลองมาดาวน์โหลดเลยครับ สนุกจริง เรื่องความมันนะใช่ครับ เก่งก็เปล่าไม่รู้อีกเรื่อง คือหมีว่าข้อเสียอาชีพนี้มีอย่างเดียวคือ skill cooldown ค่อนข้างนานมันวนช้ามากไม่เหมือน Blademaiden นะ Blademaiden แม่งวนเร็วมากครับ ก็ประมาณนี้แหละครับสำหรับอาชีพนี้ ขออนุญาตไปถ่ายรูปเวอร์จิลแล้วก็คงต้องจากลาเพียงเท่านี้เผื่อใครที่ยังไม่เคยเล่นเกมนี้อยากมาดาวน์โหลดเล่นก็จัดไปได้เลยครับ สนุกจริงนะ ถ้าเป็นแนวแบบ action MMO อ่ะเพื่อนๆน่าจะชอบไม่มากก็น้อยนะครับนี่ I need more power เออ